ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับเซียงลุยทุ่งหรือว่าช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับ ครับวันนี้ก็สวัสดีกันที่โคราชอีกครั้งครับ ก็ไม่ใช่ที่ไหนครับก็ตำบลหนองฟาน อำเภอขามตะแกแสงนะครับเป็น เจ้าของเดิมครับคือคุณครู คุณครูที่ผมบอกว่าปลดเกษียณแล้วหรือว่าเป็นเป็นแม่ของกัปตันกิฟนะครับ กัปตันกิฟก็เป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยของเรา ก็ติดใจชุดที่แล้วครับ ชุดที่ไปติดสระน้ำ สระสวนน้ำนะครับก็ได้ สั่งเพิ่มมาอีกหนึ่งชุด อันนี้ก็จะเป็นก็เป็นหอยโข่งเหมือนกันครับสี่แผงสองแรง แผงก็ mono half cell สามร้อยหกสิบนะครับ นี่ก็ทีมงานกำลังจะ test ดูดลึกได้แปดเมตรนะครับตัวนี้ ใช้ระบบกรอก test น้ำครับ เราต้องการน้ำลงนาเนาะ นี่ครับข้าวกำลังรอฝน ข้าวกำลังอยากได้น้ำเลยครับนี่ ทางนี้จะไปบ้านหนองปือนะครับ ก็เป็นคลองดูดจากคลองนะครับ ก็ กลัวหายครับ จะทำโครงสร้างไว้ที่นาก็กลัวหายก็ เลยจัดแจง ติดนี่เลยครับ รถก็ไว้ใช้ใน นาในไร่พอดีครับ ใช้ระบบเคลื่อนย้ายนะครับเนาะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจอยาก ใช้บริการแบบนี้นะครับก็ได้ครับเดี๋ยวผมจัดให้ มาตรฐานโครงสร้างครับ เป็นบ้านเล็กๆได้เลยนะครับถ้าสำหรับท่านใดที่มานา เปิดน้ำดูดน้ำ ก็นอน เช้าก็ดูดต่อครับ เพราะเราใช้แสงแดด วันนี้ก็แดดหลางๆนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราจะมาดูน้ำกันอีกที ครูแกอยากได้ก็แกกลัวหายนะครับเนาะ กลัวหายก็เลยต้องใช้วิธีนี้สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่กลัวหายก็ ไม่ลิขสิทธิ์นะครับแบบนี้สุดยอดครับ ก็ใช้วิ่งเบาๆเข้าบ้านนะครับไม่เราจะ เน้นเรื่องความปลอดภัยนะครับเราจะไม่ รุนแรงกับมันแต่ไปได้ครับ ปลดเกษียณนานแล้วครับตั้งแต่สมัยคุณครูนะครับคุณครู ว่าง่ายๆตอนนี้แกก็เกือบเจ็ดสิบแล้วครับแกแข็งแรง เป็นแม่นักกีฬานะครับเนาะก็แข็งแรง ครับเดี๋ยวมาดูน้ำกัน มาดูน้ำกันนะครับ เบิดใส่ท่อนะ ท่อยาวใส่ นี่ครับ สี่แผงสองแรง ไม่ต้องกลัวไม่แรงนะครับ แดดไม่มีนะครับเนาะ ตอนนี้ประมาณสี่โมงเย็น แดดไม่มีครับ แดดไม่มีแต่ว่านี่ครับมาตรฐานนะครับเนาะ สุดยอดครับความแรงครับ ท่านใดสนใจก็โทรติดต่อได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับสำหรับชุด ผมเซียงลุยทุ่งหรือว่าช่างรุ่งโซล่าเซลล์นะครับ ราคาคุยกันได้ครับ มีราคามีหลายราคานะครับ สำหรับชุดนี้บอกตรงๆคือ เป็นชุดส่งนะครับชุดส่ง ราคาอยู่ที่สามหมื่นสองพันบาทนะครับเป็นชุดส่ง คุณครูก็ให้มาช่วย ทำโครงให้นะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรครับสามหมื่นสองพันบาทก็ทำโครงโครงสร้างให้เรียบร้อยนะครับคือแกซื้อเหล็กไว้ให้ ผมส่วนของผมก็จะมีชุดท่อ ชุดกล่อง control และก็แผงนะครับแล้วก็ไปช่วยวางระบบให้แบบนี้ครับ ถึงเป็นชุดส่งได้ผมก็ถ้าทำไม่ได้ บอกขอให้บอกเราครับเราช่วยจัดช่วยทำให้ อย่างมาตรฐานแน่นอนครับ อย่างชุดนี้ก็ ถือว่ามาตรฐานครับ ไม่ต้องกลัวหายครับ ตกเย็นกลับบ้านได้เลย นี่ครับ รถก็จอดไม่ได้ใช้งานอะไร แกก็เลยเอามาสร้างประโยชน์ ให้ได้มากนะครับสร้างประโยชน์ให้ได้สูงสุดที่สุด นี่ครับแดดไม่มีนะครับนะ บังหายไปเลยครับนี่ ปล่อยเลย ล้ม เราเป็นการ test นะครับเนาะ ส่วนพรุ่งนี้แกจะเอาจริงครับวันนี้มา test ให้แก ส่วนแกจะ เอาลอดลงไปในท่อครับมีท่ออยู่ข้างล่างอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ก็จะลอดท่อออกมา มาก็จะลงฝั่งนี้นะครับเนาะ นี่ครับข้าวกำลังโลน้ำเลยครับ ครึ้มแต่ไม่ตกนะครับโซนโคราชโซนอำเภอขามสะแกแสงนะครับครึ้มทุกวันแต่ไม่ตก ก็ถือโอกาสนี้ใช้ แบบนี้แล้วสบายเลยครับทำนาปังได้เลยครับนี่ท่อออกสองนิ้วเต็มครับ แดดไม่มีนะครับนี่ สุดยอดครับ ส่วนคุณครูไม่มาครับให้ผมมาเทสเลยคือไว้ใจนะครับเนาะ มาติดให้สองชุดแล้ว อีกชุดหนึ่งก็จะอยู่ข้างในนะครับ ชุดหนึ่งจะอยู่ข้างใน สี่แผงสองแรง สะใจครับ ถ้าแดดแรงสะใจแน่นอนนี่ขนาดไม่มีแดด ครับผม สำหรับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ ช่างรุ่งโซล่าเซลล์ ครับ ตอนแดดมาก็จะอย่างนี้เลยครับนี่ นี่ครับมีแดดโผล่ขึ้นมานะครับ แรงสะใจมากครับ โอ้ สุดยอดครับ เต็มท่อสองนิ้วนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นของ ตัวครับเป็นของอะไร สุดยอดครับเพราะผมเลือกใช้ตัวที่ดีที่สุดสำหรับลูกค้านะครับเนาะ ครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ ช่างรุ่งโซล่าเซลล์